กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเบิดสู่หม้องสู่บ่อนเนาะบ่ว่าจะอยู่ทางภายในและก็ต่างประเทศพี่น้องก็พบพ้อกันคือเก่ากับช่องคอมมี่ลูกชาวนามื้อนี้ก็บรรยากาศลมหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยทางสปป.ลาวเราจักเป็นสุดที่เท่าใดแหละพี่น้องเอ้ยลมหนาวเข้ามานี่เนาะหนาวหนาวกว่ามื้อวานนี่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยอันน่ะลมลมแห้งๆเนาะบ่ได้ลมชุ่มลมอันเย็นดอกมันลมแห้งๆหนาวหนาวแห้งๆมันบ่คือทางภาคเหนือของลาวเนาะพี่น้องทางภาคเหนือของลาวนี่อันน่ะหนาวสิบ่มีลมเนาะแปลว่าหนาวหนาวเย็นหนาวเย็นชุ่มๆเนาะเพราะว่ามันอันน่ะเอ่อหมอกลงหั้นนะคันคือทางบ้านแม่คอมนี่มันเป็นทุ่งเพียงมันมันบ่มีภูมีผาแล้วมันเป็นลมแบบลักษณะหนาวลมลมทั่งลมตีเนาะมันเป็นทุ่งเพียงบ่มีแนวกำบังกับพบพ้อกันมื้อนี้ก็ยามแลงแหละพี่น้องจั่งใดน้อพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนอยู่ทางอาน่าต่างประเทศทั้งภายในประเทศแล้วก็อยู่ทั่วทั่วอันไปที่ติดตามรับชมคลิปเราอยู่ดีมีแรงกันเบิดซุคนบ่เนาะพี่น้องก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะสำหรับพบพ้อกันกับแม่คอมมื้อนี้ก็สิมาอันน่าขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งเอื้อยและก็อ้ายทั้งสองท่านที่อยู่ทางอเมริกาเนาะมื้อนี้ทางอันน่าแม่คอมได้รับข่าวดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบุญบุญกุศลที่ <coughs> หนุนนำพี่น้องเอ้ยพอพอหลุดรอดแคล้วคลาดเนาะแบบว่าอันลักษณะคืออันคำอันโบราณเพิ่นว่านะใกล้สิตายน้ำลายปอดออกนะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้รับข่าวดีจากทางเอื้อยน้ำทิพย์และก็อ้ายลูทาง USA เนาะถือว่าเอื้อยกับอ้ายเพิ่นก็ได้เดินทางอันน่ะกลับมาเยี่ยมยามสปป.ลาวเราแล้วแต่ก็บ่ทันฮอดเทื่อก็จั่งใดก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองเอื้อยและอ้ายเนาะเดินทางตลอดปลอดภัยให้ฮอดบ้านเมืองเราด้วยสุขภาพแข็งแรงเนาะเป็นกำลังใจให้ทางน้องผู้อยู่ทางพี้ก็ได้เนาะให้ตลอดปลอดภัยเบิดซุผู้ซุคนกลับฮอดเรือนถึงซานด้วยความสวัสดิภาพเนาะเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเอ้ยแม่คอมก็อันทักทายถามข่าวเอื้อยเพิ่นฮอดไสแล้วฮอดไสแล้วเนาะก็ได้ถามข่าวเพิ่นอยู่เพิ่นเดินทางมาก็หากเว้าบ่ได้เนาะเนาะแม่อันแม่คอมผู้บ่เคยได้ขี่ยนต์นี่อัน อันเป็นห่วงย้านว่าอันบางคนมันก็สุขภาพมันบ่คือกันเนาะ ขนาดบางคนขี่รถแล่นอยู่เทิงหน้าดินก็ยังมีเมามีวินหั้นนะ อันนี้ก็ขี่ยนต์ก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดดอกพี่น้องเอ้ยบ่เคยเนาะ บ่เคยขี่ก็ถามเอื้อยเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ปลอดภัยดีเนาะแต่ว่าอิดเมื่อยหน่อยหนึ่งเพราะว่านั่งอยู่กับที่หลายชั่วโมงเนาะ <coughs> ทางยายเฮ็ดหยังเด้ยาย
ไปใส่แกงปลา
ยายซ้อมผักไว้ใส่แกงปลา
กินกระปุ่นกระปูได้พอทำกุดกระปูมาเด็กจะตัว
ใส่พอคอมไปขุดกระปูบ่แม่
อันเด้
อ้าว เออเฉพาะจังบ่เห็นเราเราไปขุดกระปู
อืม
โอ้ยคือเบาแท้
หมูสองตัว
สองเอาคือมีเฮ็ดดินออกเนาะพอคำ
เอาก็สูง
สองสี่ห้าโต
อ่าโตพอดีแล้วสิต้มป่น
ห้าโตกับโตน้อยๆดอกลูกมัน
ต้มป่นกินกับผัก
คือสิเลิกเนาะเบิ่งนี่
เนาะเลยใช่ไหม
เลิกสมควรอยู่ มื้อนี้ ยายเพิ่นซ้อมผักชีผักหอมป้อม
เหนื่อยกินกับตำบักหุ่งนะ
กับบักหุ่งกับอัน ผักบ้งแหน่หั้นเด้มีผักบ้งแหน่ผักบ้งหั้นซ้อมแล้วเรียบร้อยมีแต่สิเฮ็ดเมนูผัดผักบ้งใส่กระเทียมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กินกับข้าวเจ้า
ปูเหรอ
ผู้ไปขุดกระปูนะ จากเจ้าว่า มันเลิกแห้งบ่ไหวบ่จักผู้ไปขุดกระปูกันเนาะ ข่าวดีที่ว่าในมื้อนี้พี่น้อง ก็ ทางแม่คอมเองเนาะก็ได้ อ่า เงินพี่น้อง จำนวนหกแสนกีบพี่น้องเอ้ยจากเอื้อยน้ำทิพย์และก็ไอ้ลู่ทาง ยู เอส เอ เนาะ ก็ก่อนอื่นก็ ขอขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อยและอ้ายทั้งสองฐานหลายๆเด้อที่คอย support และก็ให้กำลังใจเนาะให้แม่คอมได้ อ่าถ่ายคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่า เอื้อยอ้ายเพิ่นให้มาก็เป็นน้ำใจอันประเสริฐ ของเพิ่นแรกอะขอให้เอื้อยกับอ้ายจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเดินทางมาลาวเฮาก็ขอให้ตลอดปลอดภัยฮอดเฮือนฮอดซานด้วยความสวัสดิภาพเด้อสุขภาพแข็งแรงตลอดไปร่ำๆรวยๆเฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองให้ ซื้อได้ขายหมานการงานก็ให้ก้าวหน้า ตลอดไปเด้อสาธุเด้อขอบมกขอบใจหลายๆเอื้อยอ้ายเอ้ยเฮาได้รับแล้วเงินก็เนาะ อ่าโตหาแสนนี่ก็ได้รับตั้งแต่พู้นแหละมื้ออัน เอาเงินลงไปอันถวาย สร้างศาลาให้เอื้อยกับอ้ายพู้นเนาะเพิ่น อ่านะ ให้แม่ค่อมพอได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกให้หลานซื้ออยู่ซื้อกินในครอบครัวเฮือนซ่านเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆและอีกแสนหนึ่งนี้พี่น้องเอื้อยเพิ่นก็ช่วยอุดหนุนซื้อกล้วยซอยแม่ค่อมเนาะ แม่ค่อมโพสต์ขายกล้วยพอดีเอื้อยเพิ่นเห็นเอื้อยเพิ่นก็เลยเมาเบิดเนาะกล้วยก็ แต่ตอนนั้นว่าว่าได้หกหวีเนาะบัดมาตัดออกแต่ แต่เครือนะได้แต่หาหวีปลายเพราะว่าอัน หวีตัวที่หกนะไปซอยมาต้มใส่อัน ไปซอยมาต้มใส่ควันกองให้เท่าค่อมแล้วก็เลยบ่เต็มหกหวีเนาะ เอื้อยเพิ่นก็ให้มาหนึ่งแสนกีบเนาะหนึ่งแสนกีบนี่เฮาก็สิมอบให้ คุณแม่เนาะมอบให้คุณยายเพิ่นเป็นหวัดปืดๆอยู่พี่น้องเอ้ยพอได้ซื้ออันน่ะ อัน ซื้อแนวอยู่แนวกินแนวหยำละหั่นแหละเนาะนำตลาดน้อยเราอยากหยังก็ให้เพิ่นซื้อกินเนาะแนวที่อัน อันบ่ได้ซอกได้หานะแนวที่มันบ่มีว่าซั่นซะ เอาแม่
โอ้ เอา
หนึ่งแสนกีบขายกล้วย
บ่ เด้อขอบมกขอบใจเด้ออย่าลูกอย่าหลานเอาให้ ให้บุญหมั่นควรยืนเด้อให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อความเจ็บจะได้ความขายใจคือมีมีแต่อายุมันยืนมันยืนแม่ให้พรให้
โด สาธุ อ่าให้เคล็ดให้คิ้วให้แม่นให้ยำเด้อพรปากพ่อแม่นี่ศักดิ์สิทธิ์แท้ใดพี่น้องเอ้ย ก็
ไว้ทงนี้
และก็ ที่ขาดบ่ได้อีกผู้หนึ่งพี่น้องก็คือขอบใจทางอาณาแม่คิงคำเนาะหรือว่าเจเกาเหลาเนาะ อันที่เป็นสะพานบุญให้ทางเอื้อยเนาะ อันเฮาก็ เอากล้วยไปขายให้ทางอันเอื้อยอัน เอื้อยเพิ่นแล้วก็เอื้อยเพิ่นก็ซื้อให้ทางแม่คิงคำเพิ่นสิได้ไปอั่นทำบุญต่อเนาะพี่น้องซื้อไปก็ได้เพิ่นก็สิซื้อไปทำบุญต่อหั้นแหละ ก็ขอให้ทางครอบครัวแม่คิงคำ อ่าอยู่ดีมีแฮงคือกันเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้อายุมั่นขวัญยืนร่ำๆรวยๆถ่ายคลิปอ่าลง YouTube ก็ ขอให้พุ่งๆปังๆเนาะ
เด็ดดงๆขึ้น
ขอบใจหลายๆเต้นดงๆขึ้น <laughs> อ่าขอบใจหลายๆเพราะว่าอัน อานา อิหยังก็ จักสิเว้าอิหยังพี่น้องเอ้ยลืมแล้วบ่เว้าซะลืมแล้ว <coughs> จังได๋ก็รักษาสุขภาพกันเบิดซุผู้ซุคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอากาศหนาวเด้อนี่เฒ่าแม่นะ
หนาวแล้วหนาวแล้ว
หนาวแล้วหักเฒ่าแม่นะอาบน้ำแล้วเพราะว่าใส่เสื้อกล้ามมาอัน เด็ดผักลิ้นเซย คนน่ะ ซ้อมแซมไว้กินไว้หยัง บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเราซ้อมไว้นี่อันยามเราอยากเราก็จับมา ล้างล้างล้างแล้วมันก็สบายเนาะกินสบาย กินก็บ่ได้ยากซ้อมเพราะว่าเราซ้อมแล้วบัดนี้
เจาะแล้วก็บ่ได้ล้างน้ำได้ บัดสิกินจั่งล้างเอา แต่ไปล้างแล้วกินบ่เบิดก็มันบูด
เออ เอ้า ผัดคันสมมุติว่าเราซ้อมนะเราล้างล้างไว้นี่ผัดย้านมันอันนั้นเรากินนำบ่ทันแล้วมันสิเปื่อยสิเน่าเนาะ มีแต่ว่าเราเราอั่นซ้อมแล้วเราใส่ตู้ไว้โลดแล้วผักที่เราบ่ได้ใส่
อืม
อันน่ะเคมีหลายนะมันสินานเปื่อยพี่น้อง นานเปื่อยนานเน่าเนาะ มีแต่มันสิค่อยเหลืองเข้าเหลืองเข้าแต่ว่ามันบ่เน่าผักที่เราบ่ได้ใส่เคมีหลายนะ อ่าสังเกตเบิ่งโลดพี่น้องถ้าว่าผักที่เราซื้อมาแต่ตลาดเนาะเราบ่ได้ปลูกเองแหละ
ใส่แต่ขี้งัวขี้ควายธรรมชาติ
แล้วเรามาเก็บใส่ตู้ไว้นี่บ่ล้างก็เน่าพี่น้องบ่เกินสองมื้อหากเขาแล้วก็เปื่อยเลยเนาะแต่ว่าผักที่ปลูกใส่ฝุ่น คอกฝุ่นธรรมชาตินี่ถือว่าอยู่ได้ดนกว่าพี่น้องแล้วก็ อ่าอยู่ได้ดนกว่าแล้วก็บ่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่เคมีเนาะมันเราปลูก ใส่อ่า
ธรรมชาติ
ฝุ่นธรรมชาติล้วนๆนะพี่น้อง อ่าสมมาพาควรเนาะพี่น้องคลิปวิดีโอนี้เราก็สิได้ อ่าลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อน ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยอ้าย เอื้อยน้ำทิพย์แล้วก็อ้ายลู่เนาะทั้งสองคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ อ่า support เรา ก็ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงมีความสุขความเจริญแล้วก็ขอ
คือได้มายามฮอดบ้านเฮาสิบ่ซ่าเป็นจั่งใด
จากฟังเบิ่งฟังเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ลงมาหรือบ่เนาะ
อ้าว
เพราะว่าเพิ่นอันนั้นเพิ่นมายาม มายามบ้านเกิด มายามพ่อยามแม่ยามลูกยามหลานแล้วก็มาเฮ็ดบุญนำลูกสาวเพิ่นลูกสาวเพิ่นเสียได้สามเดือนปลายเข้าสี่แล้วบ่จัก
เนาะ
สามเดือนปลายนี่บ่
เวียงบ่
แม่นแล้วก็เพิ่นสิมาเฮ็ด บุญนำ ลูกสาวเพิ่นแหน่แต่ก็บ่แน่นอนเด้เนาะพี่น้องบางเทื่อ อันเพิ่นแล้วบุญแล้วศีลเพิ่นอยากลงมา อันเลาะหลิ้นยื้อยามถามข่าวก็มี
ก็มา
โดย
สิพอคืนยังเด้
บ่พอคืนดอกแต่เวียงลงมานี่ก็คืนหนึ่งคันขี่รถคันคันขี่กลางเว็นก็มื้อหนึ่ง
ลงมา เออ
มื้อหนึ่งก็บ่ได้นอนคืนคันขี่กลางคืนแล้วก็ได้นอนคืนหนึ่ง
มันไวอยู่ดอก
ก็คันแม่นเอื้อยอ้ายเพิ่นมาก็ยินดีต้อนรับนะพี่น้องแม่ค่อมก็คล้องคอยอยู่อยากให้เพิ่นลงมาแหละถามข่าวเพิ่นอยู่ตั้งแต่ผู้คันคันนั้นมาเมืองลาวน่ะมายื้อยามแหน่เด้อว่าเพิ่นว่าพังเบิ่งเพิ่นว่าบางเทื่อเอื้อยก็สิได้ไปบางเทื่อก็ จั่งใดแหละตามสภาพเนาะคันเอื้อยเพิ่นมาก็ป๊าโตพี่น้องเอ้ย อาหารการกินก็สิหาอาหารการกินนำบ้านๆนี่แหละสู่กินเนาะพี่น้องบ้านแม่ค่อมก็อยู่ใกล้ตลาดตะลี่เนาะบ้านนอกก็สิแกงหน่อไม้งมหอยน้ำนองนี่แหละตึกปูตึกปลานี่แหละสู่กินเนาะ หากว่าเอาไปก่อนดอกทั้งเอื้อยอ้ายก็จักเพิ่นสิมาหรือบ่ คันเพิ่นมาก็แฮ่งเป็นอันดีมกดีใจเนาะบุญฮอดยอดเกี้ยวพี่น้องเอ้ยอยู่กว้างอยู่ไกลก็ได้มาพ้อกันเนาะแม่
ลายสายยาว
เออบุญหลายสายยาว
มันก็เป็นญาติพี่น้องกันแต่ข้าวตะกี้หมดแล
ส้งสัย
ว จังว่าติดตามมา
อัน บ่ได้บ่ได้อัน บ่ได้รู้จักกันมาก่อนหากลับมารู้นี่แหละหว่างเฮ็ด YouTube อยู่หยังนี่แหละแล้วก็ สิแม่นมีบุญวาสนาอัน จะว่าเคยสร้างบุญนำกันเนาะแม่จั่งได้มาพ้อกันเนาะ
หันแล้ว
บ่ว่าไผก็ตามเนาะแม่เนาะ บ่ว่าแต่เอื้อยกับอ้ายเพิ่นสิ อ่าเป็น เอฟ ซี เป็น อันเอื้อยอ้ายผู้อยู่ไสก็ตามเราจะว่าเป็นบุญวาสนาบ่จักจั่งได้พ้อกันว่า
นั่นแล้ว
จั่งได้มาอัน
<coughs> ตะกี้โพนจ้าตะกี้
จั่งได้มาสร้างคุณงามความดีนำกันเนาะ
อืม
อ่า และก็ที่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องก็ขอขอบคุญขอบคุณทั้งอ่า เอฟ ซี ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายทั้ง อ่าพ่อแม่ลุงป้าน้าสาวทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามและก็รับชม ให้กำลังใจช่องคอมมี่ลูกชาวนาเนาะ สบายดีนะแม่คอมโอ้ยยิง บ่แม่นยิงด่าตัวเองบ่หั่น <laughs> วายคือคือไข่ปังเลยอ่ะสบายดีนะลูก สบายดีเร็ว โปกเน็บ <laughs>
ครบแล้ว
ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเอ้ยลาสองเถื่อสามเถื่อแล้วยังบ่ได้ปิดคลิปอยู่อ่ะสำหรับคลิปนี้สบายดี สบายดี